บ้าน‘แยม ฐปณีย์ เปิดใจเคยทำอาชีพนี้มาก่อน ฐปณีย์ เอียดศรีชัย หากพูดถึงชื่อนี้หลายคนคงนึกภาพ นักข่าวสาวแกร่งแห่งข่าวสามมิติ ที่มาพร้อมกับคำคุ้นหู คุณกิติคะ ในวันนี้ฐปณีย์ได้ออกจากการเป็นนักข่าวประจำรายการ ข่าวสามมิติ มารับงานเป็นฟรีแลนซ์ ทำไมถึงมาเป็นนักข่าว ตอนเด็กๆเคยคิดว่าอยากเป็นนักเขียน ไม่เคยคิดว่าจะเป็นนักข่าวเลย เราเคยเรียนทางวารสาร พอตอนป.ตรีสอบไม่ได้ พอเราเรียนจบ ก็เลยไปเรียนป.โทต่อ พอมาเรียนก็รู้จักกับเพื่อนๆ เพื่อนแนะนำไปสมัครนักข่าว เราก็เลยลองไปอบรมดีเจบ้าง แต่สุดท้ายสำนักข่าวที่หนึ่งเปิด เราก็เลยลองไปสมัครดู เป็นนักข่าววิทยุ เขาถามเราว่าจะทำงานตอนกลางคืนได้ไหม ไปต่างจังหวัดได้ไหม ทำงานแบบไม่หลับไม่นอนได้ไหม เราก็ตอบว่าได้หมด เขาก็บอกพรุ่งนี้ให้มาทำงานได้เลย ก่อนที่จะมาเป็นนักข่าวทำอะไร ไปทำงานเป็นเลขาบริษัทประกันชื่อดัง ตอนทำงานใส่กระโปรง ตังได้ดีด้วย แต่เราทิ้งตรงนั้นหมื่นกว่าไปรับเงินเดือนนักข่าว 8,500 เราไม่มีความสุขเลยที่ไปนั่งเป็นเลขา ไม่ชอบแต่งตัว ชอบเดินทาง แอบคบนักข่าวต่างช่องอนุวัฒน์ไม่จริงค่ะ จริงๆ คือมีข่าวเอาไปเขียนว่ามีข่าวซุกลูก แต่พอเปิดเข้าไปนั้นมีรูปคู่เรากับคุณอนุวัฒน์ทำให้คนคิดว่าซุกลูกคือมีกับคุณอนุวัฒน์หรือเปล่า เหมือนเป็นคู่จิ้นในวงการข่าว จริงๆ เป็นเพื่อนกัน ข่าวซุกลูกคืออะไร เอาลูกน้องชายมาเลี้ยง เป็นลูกของตัวเอง เลี้ยงตั้งแต่เด็กๆ เรียกเราว่าแม่แยม พอเราโพสต์ในโซเชียล คนก็คิดว่าเป็นลูกเราจริงๆ แล้วตอนนี้มีแฟนไหม สาวแยมได้บอกว่าไม่มีค่ะ เราก็คุยได้ ที่ผ่านมาเคยมี แต่พอเราเป็นนักข่าวเราก็ไม่ค่อยมีเวลา เรารู้สึกว่าตัวเองชอบเดินทาง ชอบทำอะไรที่คล่องตัว ถ้ามีห่วงแล้วมันไม่สุด แต่พอมาถึงวัยเราเฉยๆ แล้วกับเรื่องพวกนี้ เวลาแต่ละวัน ตอนนี้ทำหลายอย่างมากมาย